สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องที่เคารพและฮักแพงนะครับ เอฟ ซี สุขุมสุขคนนะครับผมอยู่ต่างประเทศในประเทศพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวบ้านโพนพากินนะครับ วันนี้ก็พามากินนะครับตอนเที่ยงๆพี่น้อง ปิ้งปลา นะครับปิ้งปลาแซ่บๆแซ่บๆพี่น้องเนาะนะครับผมมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมกับตั้งช่องบ่าวบ้านโพนพากินนะครับช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้อง เพราะว่า ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ในเมื่อยอดมันบ่ขึ้นหลายนะครับก็ท้อพี่น้อง นะครับ ยอดวิวมันบ่ขึ้นนะครับก็เลยท้อ นะครับบ่จักความสิเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ฝนตกพี่น้องมื้อนี้ฝนตก เมื่อวานนี่ก็ตกมื้อนี้ก็ตกสองมื้อต่อกันพี่น้อง นะครับฝนตกแต่ว่าร้อนแต่ว่าอ้าวพี่น้องโอ้ยนะครับเมื่อวานนี่ตกแฮง มื้อนี้นะครับ ก็บ่แห้งปานใดถือว่าแห้งก็ ปานหนึ่งอยู่นะครับผม แต่ว่าช่วงนี้ก็ร้อน หลังจากฝนตกแล้วก็มาแดดพี่น้องนะครับ มาพี่น้องมานะครับมากินข้าวนำกันครับปิ้งไก่เอ้ยปิ้งปลาอ่ะปิ้งไก่เพราะว่าปิ้งปลาเนาะพี่น้องเนาะนะครับปิ้งปลาขาว แซ่บๆแซ่บๆพี่น้องนะครับผมมาพี่น้องมา โอ้ยคือไหม้ไวแท้วะไฟแห้งบ่ ปิ้งปลาขาว ฝนตกพี่น้องได้ปลาขาวมาปิ้ง แซ่บๆ ไฟแห้งโพดเอาถ่านออกจักหน่อย ปลาขาวพี่น้อง ปิ้งกินแซ่บๆ ฮ้อนเอ้าฝนก็ตกเพราะฝน ตกอยู่ก็ฮ้อนสิตกอีกอยู่ ฝนตกแห้งพี่น้องหมู่บ้านนี่โอ้ย บ่แม่นฟ้าหัว พิลึกพิลาม พี่น้องมากินข้าวนำกันนี่ ปิ้งปลา ยามมื้อแลงแซ่บๆพี่น้อง ฮ้อนครับพี่น้อง โอ้ยสุดยอดของฮ้อนเลย พิลึกพิลาม ฮ้อนแบบสุดๆเลย ปิ้งปลาพี่น้อง กินข้าวเที่ยง ปิ้งปลาขาวปลามองพี่น้อง กินแซ่บๆมาพี่น้องมามากินนำกันครับ จักหน่อยก็สุกเนาะพี่น้องเนาะนะครับมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ต่างประเทศประเทศพี่น้องมากินนำกันครับกินข้าวนำกันครับปิ้งปลา นะครับฝนตกฝนลงเนาะพี่น้องเนาะปิ้งปลามองใส่มองได้มาครับ เรียบร้อยพี่น้องมานะครับมากินนำกันบัดนี้ นะครับ ปิ้งปลา อันนี้ปลาบูอันนี้ปลารส อันนี้ปลาเสื่อม มาพี่น้องมากินกับพระเอกหน่อย นะครับนั่งข้างๆมาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับ กินข้าวเที่ยงพี่น้องนี่แจ่วบักพริก แจ่วพริกดิบมามาพี่น้องมา ห้ามกินตัวนี้ ยังไม่มีกาบ
นะ
นี่ สามตัว ปลาอื่นมันมีกาบ
อหย่างนี่
ปลามอง ไข่ปลารส ปลาขาวพี่น้อง ฝนตก ปลาขึ้น
ขี่มัน ไว้ใส่ ขี่มัน
ข้าวเที่ยงพี่น้อง ของเที่ยงสี่โมงแลง
เนื้อหน่อย
กินปลา
นี่ปลา
มาเด้อพี่น้อง อยู่ไกลอยู่ไกล ต่างประเทศในประเทศครับ กินข้าวน้ำกันพี่น้อง พามากิน ปิ้งปลา ปิ้งปลา ตอน
บ๊ายบาย
บ่ายๆตอนสี่โมงห้าโมง กลางร้านเนี่ยปลาปลาขาวพี่น้อง จึงได้ก็ฝากพี่น้องไป กดติดตามให้ด้วยพี่น้องเด้อ กดติดตาม แล้วก็เบิ่งคลิปให้แน่นะครับเบิ่งโฆษณานำอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากโฆษณาไว้นำครับ ช่องบ่าวบ้านโพนพากิน แช่พี่น้อง ปลามันเริ่มมัน มันมันมันไข่ ฝนตกของเว้นนี่พี่น้อง ตอนนี้ทั้งฟ้าสูงอีกแล้ว ยอดก็นิ่งนิ่งพี่น้องเอ้ย ยอด YouTube กัน ยอดวิวก็ได้ นิ่งคัก บ่ขยับเลยพี่น้อง จะเห็นวิธีใด มีแต่ขอนำพี่น้องและใจซอยเด้อพี่น้องเด้อ ซอยเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้มันจบ บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้อง ปิ้งปลาพี่น้อง อันนี้ปลาบู มาพี่น้องเนาะนะครับไปกินข้าวนำกัน ตอน สีค่ำๆจักหน่อยพี่น้อง นะครับ
แปดนาทีห้านาที
กินข้าว ปิ้งปลากินข้าวแลงเลยพี่น้อง สี่โมง
บนปากเลย
ข้าวแลงเลย
ลูกมันจะรู้กับใครเลย อืม ลูกปากนะ
อืม ครับพี่น้อง เขาไม่อยากจะเรื่องก็อยากก็แจ้งก็ติดตามนะครับ ช่องบ่าวบ้านโพนพากิน อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องคลิปนี้ไปซะก่อนพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้อยู่ดีกินแซ่บไปแจบกินว่าร่ำรวยสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องคลิปหน้าพบกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ